สวัสดีครับพี่น้องอยู่หลังห่านหลังเวทีครับย่ำแรงๆครับ พี่ครับอ้ายคำมอด หมู่ว่านหมู่ว่านบ่คือมือว่านเหรอเว้ยพาอ้ายเพิ่นไปกราบพระอาจารย์โชติครับ อยู่วัดศรีสมบูรณ์ รัตนารามครับ อยู่แยกสมปอยอุทุมพรพิสัยครับกราบแล้วเพิ่นก็รดน้ำมนต์ให้ เบิกเบิกเนตรเบิกหน้านาท่องให้เป็นตัว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ หลังจากเบิกแล้วเป็นจังไดอ้าย
ก็ดีด้วยแหละ
เห็นบ่
ก็ใช่ก็สร้างขวัญกำลังใจให้เราไง
อ่า
สร้างขวัญกำลังใจ
บัดนี้บ่แม่นหยังได้ย่างมามาเบิ่งเห็น เห็นเพิ่นบุกบุกป่าฝ่าดงมาทางพี่ครับพี่น้อง
มาเพราะว่าเล่นเฮ็ดแล้ว
เป็นหยังก็
เล่นตลกแล้วร้องเพลงแล้วผมจะออกไปทางนี้ไง ผมต้องหาทางเพราะว่าแต่ออกทางหน้ามันออกบ่ได้แล้ว
อ่า
ต้องวิ่งต้องวิ่งจากสุรินทร์ไปบึงกาฬอะ
พี่น้องเบิ่งดู เบิ่ง
โอ้ผมว่า
ปาด
แค่ว่านี่ว่าเห็นจอมเตยล่ากับว่าเห็นหน้าเห็นหนวดเลย
ฮะ โอ้ย ขอบใจหลาย ๆ น้องเอ้ย ว่าจะไปหาอยู่สวัสดีครับสวัสดี
ทางใด
เอาเอา
ครับ
มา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 
ว่า
มามามาอีกสองหนึ่งนะเออ <laughs>
ว่าจะไปหาอยู่ว่าจะถามว่ามาแต่จังไดซั่นเด้
อ่า
เอามาเฮ็ดเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็เลย น่าแต่อย่างยาก
อืม
ตอนเช้าก็มารถสตาร์ทบ่ติด
ว่าได้เตือนหนอกกันมา
เด้อมื้อนี้ป้องออกเพิ่นได้พิเศษ อยากฮู้บ่ว่าป้องไหนพี่ครับ ต้นต้านนั่นแหละป้องออกเพิ่น
ไปเลาะเบิ่งมาแล้ว
เพิ่นสิออกทางนี้มึงคืนนี้
บอกอหย่าง
เดี๋ยวงานละปัดเลย
เพิ่นสิปัดเลยเพิ่นสิปัดเพิ่นสิออกปัด
ต้นตาลทางนี้ได้
เออ
อุ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเลยสัตว์
เพิ่นสิปัดออกทางนี้มื้อนี้
ไปไอ้นั่นไปบึงกาฬ
ป้าตีเราไปเมืองการเนี่ยนะ
แม่นล่าบอดมือหนึ่งวันที่แปด
ป้าคุ้มค่าโตวบละอายเอ้ย
ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ มันได้รับปากเขาแล้ว มันได้เอามาจำเขามาแล้วเด้ก่อนหน้าจะมาอยู่นี่
เนี่ย
มันต้องไปใช้เขาเด้ฮะ
ใส่หนีเขาตัว
ไปงานคอนเสิร์ตประกวด
งานคอนเสิร์ตของบุญมาพันดวง
เออเพิ่นรับงานไว้ตั้งแต่ก่อนมานี่
แล้วยังเหลืออีกหกงาน
เอาไปเปิดไฟเลย
บ่แม่นหยังแน่เพิ่นรับปากเขาแล้วเนาะ
โอ้รับปากก่อนก่อนสิมาอยู่สาวหน่อยบ่
แม่น
แม่นคำมั่นสัญญา
เราต้องไปใช้เขา
แต่เพิ่นก็บอกบอดก่อนแล้วแหละ
บอกบอสแล้วแหละว่าเออไม่มีปัญหาดอกเราจะบอกกัน แต่จะรับต่อไปก็คือรับไม่ได้
ต้องผ่านบอสอย่างเดียว ผ่านซออย่างเดียวผ่านสังกัดพูดง่ายๆเหมือนฮอตดี้นั่นแหละ
เอาก็โลเคชั่นดีว่าจะก็ว่าไปอยู่ไกลๆพุ่น
มันมันขึ้นหมองน่ะ พี่ก็ลงนั่นล่ะ แต่ว่าว่าสิขึ้นอีกย่านมันย่านมันติด ติดแล้วมันก็จะไปยากเอิ้นเขามาซอยอยู่ซอยหยังบ่เอา มันอย่างนี้ก็โอเคละถ้ามันใช้ไฟตรงนั้นไม่ได้
ยางมากเพิ่นว่าโอ้ยชีวิตลำบากเด้เพิ่นว่า
ผมก็ใช้ไฟในรถผม เพราะว่าในรถมันก็แปลงเป็นไฟฟ้า 220 โวลต์อยู่
ครับ
รถแคมรถแคมรถเรา
เอาไว้ใช้เวลาจำเป็น
ครับ
คักก็รถฮอตดีเหมือนกันนี่
อ่า
พี่ข้าก็รถบ้านเจ้าเรื่องกัน
รถนอนด้วยกันนี่
รถบ้านตัวนี้เบิ่งแน่พุ่น
เด้หมองนอนแล้วมาเบิ่งสิ
แล้วก็นอนนี่แหม
เอาคลิปนั้นรีวิวรถบ้านเราคือบักหลายหมื่นเนาะคนเบิ่ง
นั่นแหล้ว
นี่รีวิวเนาะ
เพราะว่า มันบ่บ่บ่ถือว่าลำบากดอกซ้ำนี่
อืม
ลำบากกว่านี้ตั้งไม่รู้กี่สิบเท่าลำบากมาแล้ว
ครับ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าตั้งแต่เด็กนะ
เคย อ่า
ตั้งแต่เด็กจำความได้
ครับ
เราลำบากพ่อแม่พาลำบากมามากกว่านี้
ครับ อันนี้ถือว่าจิบจิบเป็นไม้
โอ้ยมันเหมือนกับเราได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตมาแล้วมันไอเรื่องแค่นี้ผมไม่ถือว่าลำบาก
ครับ ครับ
อยู่ยังไงก็อยู่ได้
ครับ
ขอให้ว่าเห็นถึงเวลาทำงานเห็นหน้าผม ผมไม่เคยเบี้ยว
ครับ
อ่า
นี่แหละ
แต่ว่าหมูข่อยเด้อหมูข่อยแค่มาดื่มมาดิ่งคือ
อืมก็ได้ไปเบียดผู้ใดเด้
มาดื่มมาดริง
อย่ามากันหนู หนูแค่มาดื่มมาดริง
ข่อยย่างไปสำรวจข่อยไปเห็นปลาสองตัวไหมข่อยรู้ตนไหม
เป็นหยัง
รู้ว่าปลาอหยัง
ว่าหยัง
ว่ายังครับ
ปลานิ่น
เอา
คุณเป็นยังครับ
ตัวเพีย
ว่า
สองตัวข่อยถือมา
อ่า
คือหน้องนั่นน่ะ มันเป็นหน้องน้ำแห้ง
อ่า
โอ้
ปลาก็ไปโอ้มันบ่ไปไสบ่ได้ตัวนี่
ไปบ่ได้ เดี๋ยวมาจากถือของให้
อ่า
ว่าซั่นดอก
ดื่มน้ำสิไปดื่มไปดิ่งตามเต้าหู้
นั่นน่ะอยู่ป่าอยู่ค่าทั้งบนน่ะ
อืม
ตอนยางไปสำรวจทางอะ
มันสิมีอยู่ดอกแต่ว่าข่อยบ่อั่นข่อยเห็นอยู่สองตัวข้อยก็จับมันสองตัว
อืม
ตัวหนึ่งมันเหย่าแล้ว มันทรงสิบ่บ่รอดละแต่ตัวหนึ่งยังแข็งแรงข้อยเลยปล่อยลงสระ
เขาเลยไปสายไงตีครับ
แม่น
โอ้ได้บุญตัวนี้
ได้บุญบ่
ได้บุญแล้วเนาะ
เอาก็
ป้าครูนี่เป็น
แต่ว่าแต่ว่าอีกตัวหนึ่งข่อยเมียนแล้ว
แน่
มันส่งสิบ่รอด
ข่อยข่อยสิเฮ็ดก้อยปลาได้อวะนี่
ส่งสิบ่รอดดิ
แน่
ข่อยเมียนไว้หมดเรียบร้อยข่อยฟัก
ใส่เบิ่งดู ห้องไว้ใส่บัดนี้
ฮะ
ห้องไว้ใส่บัดนี้
เล่นตนตัวเดียว
ข่อยฟัก ข่อยฟักหมดแล้ว
ว่าไอ้มีสองตัวตัวนี้ตนตัวหนึ่ง
อยู่ไสล่ะ
นั่น
นี่
ว้าย
โอ
นี่นี่
โอ้เราเห็ดไว้
เรียบร้อย
้
แล้วเราคั่วแล้ว
ข่อยฟัก
เดี๋ยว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 
ข่อยแช่น้ำแข็งไว้
คือเรียกตัวตัวเดียว
เออ
มันตัวนี้มันตายแล้ว มันมันบ่ทันตาย
เออ
แต่ว่ามันแบบ
มันเหย่ามันเหย่า
อยู่ยังไงก็ไม่รอดแล้ว
มันเหงามันเหงา
เออคิดว่าปล่อยไปตั้งแต่กับบลอดมันมาครับ
บ่
ปล่อยแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกว่ามานี่เฮาว่าอู้เพิ่นมาเป็นคนดีแต่ว่าปล่อยป้าอุ
โอ้ยหลีผมก็ว่าอ้ยู่ไปพ่อป่าอยู่หนองน้ำหนึ่งหนองน้ำแข็งๆ
ย
เออปล่อย
ขอยก็ว่ามันคนดี
บัดนี้
แล้ว แต่ว่ามันน่ะหงายท้อง
บัดนี้
มันไงก่อน
อืม
แถมป้าเป็นป้าคู่อีกต่างหากตรงกับราศีมีนป้าคู่เออปล่อยคู่บัดนี้เออเพิ่นสิได้ดวง
เออ ตัวหนึ่งนั่นปล่อยไปมันไป แต่ว่าตัวนี้ปล่อยไปปุ๊บมันหงายท้องนี่
เออ
บ่รอดแล้ว
โอ้บ่รอดแล้วเอาไปเลย
ก็เลยจะไปคือเก่ามาครับผม
ปล่อยไปก็เสียของเลยสิ
ก็เลยเอามาขังไว้ในนี่ซะเนี่ย
โอ
นี่เอามาขัง
โอ
นี่แล้วขังไว้เลย
้ยหัวเป็นหัวหางเป็นหางบ่โอ้ตาย
้ คั่วเรียบร้อย
ว่าเรียบร้อยแล้ว
แช่น้ำแข็งไว้
โอ้โห
เสียแล้ว
มานี่
เว้ามาเว้ามาเว้ามาว่าแต่สิได้บุญมันมันบ่แม่นได้อ้าย
ย่างไปหาห้างมดแดงแล้วก็สิเฮ็ดก้อย
นี่
เออ
เขาสิเฮ็ดก้อยปลานิ่น
หางมาเดินนั่งบนแดง
ขาดเครื่องบ่ขาดเครื่องบ่ถามอีหลี
มันขาดอยู่ มันมันขาดอยู่พริกกับ
อืม
กับเอ่อบักนาวแล้วก็
บัดนี้อ้าย
ข้าวคั่วมีแล้ว
อ้ายผมแม่นหยังแน่ผมผมก็สิบอกให้อ้ายฟังคือกัน ผมก็ย่างไปคือกัน
บ่พ่อยังวะนี่
ผมไปพ้อโกดัง
โกดังยังอีก
โกดังขายปลา
เออเป็นได้เลย
ไม่ใช่
ผมก็เอามาบักหลาย ไปเบิ่งแม่
เออ ที่ใช่ล่ะ
อยู่ครัวบ่
พูดเด้ผมซื้อมาเป็นถังพุ่น
แม่นแล้วอันนั้นซื้อมากินกันเนาะ
เอ้า
อันนี้หนังคุ้ยเลยนี่
เอ้า
บู
โอ้ย
เราก็เตรียมเสบียง ให้ว่าอยู่ได้เป็นอาทิตย์
บัดนี้ไอ้
โอ้ย
เอาห่อให้
ถ้าผมรถบ้านผมก็ว่าป่านนี้
บัดนี้ บัดนี้ถ้าถ้าคู่กับของไอ้ซับนี่เห็นบ่
ป่านนี้แล้ว
อืม
บวกกับถังนั่นสิได้อยู่ได้หมอใหญ่เด้
น่ะ
แม่นบ่
ครับ
เอาไปท่วมกันน่ะ
แม่น
เออ
รถมันยังดอกมันขามบ่ได้
เอาแม่ไปเห็ดท่วมแม่
มันขามบ่ได้
ข้ามได้อยู่ก็พอดีพอแหลมมามาจากงานจากเวียกกับได้กินน้ำซูกันตัว
โอ้
สิเฮ็ดก้อยได้นี่น่ะสิเฮ็ดก้อยปลาอยู่นี่
กันนั้นนี่เพิ่มอีกจักหน่อย
เฮ็ดก้อยอะนะ
เออซื้อเครื่องมาให้พร้อม
เอามีกดแล่เอาแต่เนื้อมัน
เออกับนั่นไหม
เฮ็ดก้อยปลาใส่หมดแดงกันบ่แดงบ่มีใส่บ่มันบักนาวนั่นล่ะโอ้
ผมไปพอโกดังบักย่างใหญ่เลย
บ่
อ้ายซ้ายเพิ่นเลยบอกว่า สิไปใส่
โอ้ยก็เจ็บท้องแต่ว่า
ก็เลยว่า สิไปเบิ่งสาวหน่อยว่าเอาไปฝากแน่เอาไปฝากแน่เพิ่นว่าเพิ่นเลยให้มาฝาก
ในการอยู่มื้อนี้หมองอยู่เราพุ่นน่ะพัดลมเรา
แต่ว่าผมไปซื้อป้าเหนืออ่อนมาต้ม
บ่
แมนไปต้มไป
เอาเลยยามยามมื้อคืนนี่บ่ได้กกางห่มอันนี้เลยบ่ครับ
เฮ้
อ้ายบ่ได้มีแนวบังหมอกบังหยังเลยบ่ครับเอาจังซี่เลย
บ่บ่บ่ ตะกี้มันมีอยู่เด้
เอาเอาลงบ่บัดนี้
ที่ถอดออกได้นี่
โอ้นี่แหละผมก็ว่าอยู่
พี่เฮ็ดเป็นรถบ้านเด้
พุ่นเนาะ
แต่ว่ารถบ้านนั่นคือมองมองทั่วไปมันเป็นรถตู้ทึบ
นี่เด้บอกนอนเรา อืม
แต่ว่าถ้าดูภายในมันมันจะเป็นกระดานปูจังซี่แหละประมาณ
อ๋อ
ครับ
นี้แหละแล้วมันก็จะมีหน้าต่างตรงเนี้ย
อืม
หัวรถมันก็จะมีที่เก็บของพี่ มันหนักไหมมันเดินทางแล้วมันหนัก
ครับ ไปไปนั่นได้ปามนาดมาแล้ว
เอาแล้วออก
ติด
ไป
ผู้ใดก่อน
ปามนาดตัวเพิ่นสิพาเห็ด ไปโฮมกันไหม
ป้าอำนาจ
เออ
ป้าอำนาจเป็นเป็นไอของป้าอำนวยวะ
เห็ดปลา ปลาเอ้ยปลาอำนาจเป็นอ้ายของบอสโจ
โอป้าอำนาจ
เออ ครับ
อืม
ไปโฮม
ลุยได้ได้การเลยครับรถรถเราลุยได้การเลย
ถือความได้เราซื้อมาถือความได้ หาที่ไหนได้จักหมื่นก็ไอ้
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นหาได้
คือวางซั่น
มื้อเช้านี่
ฮอตดีเป็นแต่สื่อไปแกเพื่องแกหยาคักเด้
โอ้มันก็สุดยอดแล้วนี่มันไปงานได้พร้อมพุ่นแล้วนี่
อือ
แต่บ่รู้ล่ะขับไปมันมีความสุขแหมมันบ่มีปัญหาเด้
อ่า
นั่นแหละ
รถคันนี้มันไม่มีปัญหาเลยแอร์ก็เย็นสบาย
อืม
แอร์เย็นมากปีกว่าแล้วไม่เคยทำเลย
ดีบ่ดีมือนั่นเห็นบอลเล่นอยู่ขอนแก่น
ซ้ำถึกเลขเดี๋ยว
เล่นอยู่ขอนแก่นให้ไอฮอดดีรถเพื่อนนี่สุดยอดเลย สามารถดับไฟได้
ดับไปแบบใด
เอาถ้ามีคนมาหาดับปั๊บ
มา
มืดปิดวะไอ
ว่ามันบ่มีคนอยู่
ไอหมอดไปใส่วะคือจังบ่อยู่รถ
แม่นบ่ มันมันอัตโนมัติเด้
ไปใส่วะ เออ
เออ
เอาไปมาบ่ฮอดสองชั่วโมงไฟเปิดปั๊บ
ไฟเปิดปั๊บ
อืม
เฮ้ยไอหมอดอยู่ในรถตัวนั้น
เออ
โอ้ว่าธรรมดาเว้ย <laughs> พอแล้วบอกว่ามึงแต่กูวางกูยิงยางไปกินแซนด์วิชกับมันอยู่นะ
คนสมโนควรสิลง
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
นี่ครบทุกอย่าง
ส่อง YouTube มา
ขาดอย่างเดียวคือเงินครับพี่น้อง
บักคัก เอา
บ่ต้องบ่ต้องไป
สวัสดีครับ
ระหวาดระแวงมาก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ